สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังตอนนี้เนาะค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ทวี อาจารย์ทวีจันตคามเนาะค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อจ้ะเป็นกำลังใจกับทางช่องน้ำแดงเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ อ่ะไปดูกันเลยเนาะค่ะ ลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้ว เข้าที่หนึ่งห้าหกเก้าแปดแปดเนาะออกเลขเบิ้ลปรากฏว่าอาจารย์ให้ที่ เจ็ดนะคะวิ่งรูดเจ็ด หนีหนึ่งแต้มลดหนึ่งแต้มนะคะขึ้นหนึ่งลดหนึ่งก็คือหกเก้าแปดแปดเนาะค่ะ ให้เลขเจ็ดสามเจ็ดแปดเนาะค่ะ เจ็ดสี่ ยังละแต้มเนาะ ของอาจารย์ทวีก็เป็นที่น่าเสียดาย แนวทางอ่ะฮานอยแต่ว่าฮานอยของอาจารย์เนี่ยเขาดีดีเด้อค่ะฮานอยกับเขาทุกมืออยู่ ที่ส่งมาให้เนาะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงอ่าเมื่อนี้เป็นลงแนวทางอ่ารัดเล่าเนาะค่ะ ก็จะให้ฮานอยไปด้วยเลยเนาะค่ะ ผู้ใดชื่นชอบแนวทางฮานอยน้อยหางเลขชุดน้อยหางเนาะ ดูของอาจารย์ทวีได้เลยเนาะค่ะ บ่เสียเวลาเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเขียนให้เนาะของแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนา ค่ะ ของงวดวันที่สิบสี่ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบสองแล้วค่ะ ดูหัวข้อดีๆแล้วค่ะหัวข้อ เพราะว่าแต่ละอาจารย์นี่จะมี ฮานอยพ่วงมาด้วยเนาะค่ะสำหรับคนที่ ชื่นชอบเนาะค่ะ ฝากมานำกับคลิปเนาะค่ะบางครั้งก็แอดก็บ่ได้ลงแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีลาวเพื่อนบ้านแล้วก็ฮานอยรายวัน ฝากให้ เอฟ ซี น้ำแนวสั่น เพื่อเพิ่นชอบเนาะแต่มันก็เข้าเนาะ หลักๆน้อยหลักๆเนาะ เอาขอพูดเรื่องราวก่อนเดี๋ยวค่อยไป ฮานอยเดี๋ยวจะสับสนเนาะ แนวทางของวันนี้ก็ วิ่งลูดไปที่หกเนาะค่ะของจันทวีวิ่งลูดหก เม็ดเดียว จับคู่ก็มีหกสองนะคะ หกสอง หกห้า หกสี่ สองห้า สองสี่ ห้าสี่ หกสองหกห้าหกสี่สองห้า สองสี่หกสองห้า ห้าสองห้าสี่ หกห้าสี่ ของจันทวีจับสี่ตัวแล้วค่ะถ้าสี่ตัวก็จะมี มีหกมีสองมีห้ามีสี่แล้วค่ะสี่ตัวจะมีประมาณนี้ มีหกนะคะมีสองแล้วดึงออกมาเนาะ หกมีสองมีห้าแล้วก็มีสี่แล้วค่ะ เลขสี่ สี่ตัวของจันทวีจะมีสี่ตัวประจำเนาะ จันไม่ได้เน้นให้นะคะไม่ได้เน้นเนาะ เลขจันทวีชอบหนีแต้มนะ เผลอบ่ได้แล้วค่ะพอเผลอปุ๊บเข้าบนล่างเลย แนวทางแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเนาะค่ะ อันนี้แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะแคปไปเบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวจะเขียนฮานอยให้เนาะค่ะ ฮานอยเพิ่นเข้าดีเนาะผู้ใดที่ชอบ เลขฮานอยนี่ไม่เยอะหางเลยค่ะ อ่ะจะให้เบิ่งเนาะค่ะ ฮานอยเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ฮานอยเพื่อนบ้านของวันที่สิบเอ็ดเข้าที่เจ็ดสามกับสามแปดเนาะค่ะ แปดสี่ เดี๋ยวขอเบิ่งกันเนาะค่ะ ฮานอยวันที่สิบเอ็ด ออกที่สี่แปดนะคะมี มีฮานอยกาชาดออกสี่แปดเนาะ แล้วก็นอยพิเศษออกเจ็ดสามเข้าเจ็ดสาม นอยพิเศษเข้าเจ็ดสาม แล้วก็ ฮานอยปกติเข้าอันยัง แป๊บหนึ่งนะคะ ฮานอยเข้าอยู่ ที่ สี่แปดแล้วค่ะนอยอันนี้เข้านอยกาชาดแล้วก็เข้าเจ็ดสามนอยพิเศษเข้าสองนอยเนาะ เลขวิ่งเลขรูดเจ็ดนะคะ บัดนี้ของวันที่สิบสอง ของวันที่สิบสองฮานอย วิ่งรูดสองแล้วค่ะ วิ่งรูดสอง อ่าสองเจ็ดสองแปดสองห้า เข้าที่แปดห้าแล้วค่ะ เข้าแปดห้านอยพิเศษห้าแปดเป็นตัวกลับเนาะ แล้วก็ นอยสามัคคีเข้าเจ็ดแปด แล้วก็นอยปกติ เข้าแปดหกมันบ่มีว่าแปดหกบ่มี นอยยังเข้าสองห้า นอย วี พี เข้าที่สองห้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะค่ะเลขวิ่งเลขรูดไม่หลุดนะคะ อันนี้ของวันที่สิบสองเนาะ เมื่อวานวันที่สิบสามก็เข้าเนาะ เพิ่นให้หลักแปดเนาะเมื่อวานนี้สิบสาม แปดสามเนาะค่ะ แปดสามออกนอยพิเศษเมื่อวานนี่ เมื่อวานแปดสามออกนอยพิเศษ ออกนอยพิเศษเนาะแปดสามแล้วก็อีหยังอีกอ่ะไปย้อนเบิ่งเอาก็ได้เนาะค่ะ แต่จะเขียนให้เนาะค่ะจะไม่ไม่เสียเวลา ลาวแถมนอยเนาะค่ะบางท่านก็ชอบเนาะตัวเลขนอยหางดีเพิ่นว่า ขอนอยสามสามหลักนี่ละให้แนวสั่นเพิ่นว่า เป็นครั้งแรกเนาะค่ะเป็นอันแรกของฮานอยของจันทวีเนาะแต่ว่าเมื่อวานมีเอาลงไปไลน์กลุ่มอยู่ ฮานอยมัดรวมนะคะฮานอยรวม วันจันทร์ วิ่งลูดศูนย์นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด อุ้ยศูนย์ห้ามันว่าค่ะขอขออนุญาตนะคะศูนย์ห้ามาไว้ตรงนี้เนาะ ศูนย์ห้าเนาะ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด <laughs> แอดเขียนขามแล้วก็หกห้าเนาะค่ะ หกห้าหกเจ็ด ห้าเจ็ดเนาะค่ะ สามตัวมีศูนย์หกห้า หกห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด อืม นี่ฮานอย ใครชื่นชอบก็เอาเนาะค่ะบ่ชอบก็บ่ว่ากันเนาะค่ะซี่เนาะ เสนอไปเพิ่นน้ำแน่เนาะค่ะ ฝากไปด้วยจ้ะใครสนใจเข้าไลน์กลุ่มกับโจพารวยก็ยินดีต้อนรับเนาะค่ะ สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยหรือโทรมาก่อนก็ได้เนาะค่ะถ้าเข้าไม่ได้ นี่ค่ะ ไปได้ทุกนอย เน้นที่สามนอยนะคะ ปกติอ่าฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะสามนอยเนาะ อ่ะเขียนใส่ให้กระดาษอ่านง่ายๆเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะให้ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความเพลิดเพลิน ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภูสุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะและเข้ามารับชมรับฟังคอยมีโชคมีลาภมีหมานทุกๆแนวทางเนาะค่ะสำหรับวันนี้ ข้ามโค้งไปเพื่อนบ้านก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะ แล้วก็ แนวทางฮานอยเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานไปรัฐบาลไทยก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะเฮงปังดังรวยทุกคนทุกๆท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ